มีฝั่งประจำไหมซ้ายขวา เลี้ยวฝั่งนี้เนาะ นี่ดีครับ3 2 1 3 2 1 3 2 1เปิดหนังสือขึ้นมา มองกล้องพี่หน่อยครับ เออไว้ข้างๆ3 2 1ดี ดีครับ วางแขนมาบนโต๊ะตรงๆ3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1ดีครับ ถ่ายไงให้ทันน้องวะเนี่ยน้องไวกว่าพี่อีก เยี่ยม หยิบตาข้างนึงดิ ตัวเล็กสิ ดีครับ เออ ยิ้มยิ้ม alert ไว้